รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีความผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
สนับสนุนโดย เปาวินวอชลิควิดพลังเข้มชนะคราบเด็ดขาด
สวัสดีครับเจอกันในช่วงเที่ยงนะครับ
สวัสดีค่ะ
พักเที่ยงกลางสัปดาห์เป๊ะเลยกลางวันด้วยนะครับ เที่ยงตรงนะครับกับ GMM News ข่าวเที่ยงข่าวของคนรุ่นใหม่ทาง GMM 25 ผมปุณณะคุณพลินนะครับ
ค่ะ ดิฉันทวีรัตน์จิรดิลกค่ะ ดิฉันชลิตาเฟื่องอารมณ์ค่ะ
ครับ กลุ่มผู้ประท้วงรัฐบาลนะครับมีการสวมเสื้อคลุมศีรษะสีดำนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ 20 คนนะครับแต่การประท้วงอย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นไปอย่างรุนแรงทีเดียวก็อ้างตนครับว่าเป็นกลุ่มอนาธิปไตยหรือว่ากลุ่มไร้รัฐบาลปะทะกับตำรวจกรีซนะครับขณะที่ลงมือก่อจลาจลด้วยการเผารถยนต์ขว้างปาระเบิดเพลิงแล้วก็ก้อนหินใส่ตำรวจนะครับทุบกระจกรถร้านค้าต่างๆไฟจราจรป้ายรถเมล์เสียหายครับการช่วง นะครับเป็นสถานที่บางส่วนเนี่ยถูกทำลายเตาขับ รวมถึงสัญญาณไฟจราจรครับนะครับของนายกรัฐมนตรีอเล็กซิส ซิปราสครับที่ตกลงยอมลงกับ
ทีนี้ การประท้วงรุนแรงครั้งนี้ นับเป็นเหตุจลาจลครั้งที่2นะคะ ตั้งแต่รัฐบาลของซิปราสก้าวขึ้นตำแหน่งเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา ไปก็2-3 เดือนเท่านั้นเองนะคะโดยการยอมประนีประนอมของซิปราสค่ะต่อกลุ่มสหภาพยุโรปมีประเด็นหลักๆ ก็คือการรับข้อเสนอให้เงินหลักประกันกู้ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องขัดต่อคำประกาศนโยบายที่นายกรัฐมนตรีซิปราสสัญญาไว้กับประชาชนตอนชนะการเลือกตั้งก็คือการต่อต้านมาตรการรัดเข็มขัดของกลุ่มยูโรโซนพร้อมทั้งจะยุติแผนเงินกู้ที่มีหนี้ติดค้างอยู่ 240 ล้านยูโร หรือราวเกือบ 9 ล้านล้านบาทเพื่อกู้คืนศักดิ์ศรีให้กับกรีซนะคะ ที่ต้องยอมรับเงื่อนไขของเหล่าเจ้าหนี้ก็คือกลุ่มสหภาพยุโรป กองทุนการเงินระหว่างประเทศ แล้วก็ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ค่ะ เขากำหนดให้ปฏิบัติตามมาโดยตลอดทำให้กรีซต้องเผชิญกับอัตราว่างงานในประชากรพุ่งสูงถึง1ต่อประชากร 4 คน และสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำถึงขั้นวิกฤตในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ
พูดง่ายก็คือมี อัตราการว่างงานนี่ประมาณ 4 ซึ่งถือว่าน้อยนะครับนั่นแปลว่ากลุ่มคนที่ว่างงานก็มี ถ้าใช้ภาษาแบบที่เราเข้าใจกันง่ายๆคือเป็นภาระของรัฐบาลในการที่จะต้องพยายามดูแลคน ซึ่งปกติจะต้องมีสวัสดิการนะครับแต่ในภาวะนี้ก็คือเป็นแบบนี้ก็ยากลำบากมาก
อันนี้ก็เหมือนเป็นคำพูดของผู้นำประเทศที่เหมือนผูกมัดตัวเองนะคะที่ทำไม่ได้อย่างที่พูดนะคะก็เป็นผลพวงที่จำเป็นออกมาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาล ความรักของคุณตาลเป็นยังไงคะ
ค่ะ เรื่องของหนูนี่มันเกี่ยวกับรักเก่าอะค่ะ หนูมีแฟนคนหนึ่ง
ตาล STP เนี่ยคะแนนเยอะมากเลยนะ
ที่คบมานานมาก
ออกทุกปี
ตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยค่ะ
แล้วข้อสอบอ่ะเขาจะยก case study ขึ้นมา แล้วก็ให้เราอธิบายว่ามันเข้า STP ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตาลก็ต้องอ่าน case study ด้วย โดยเฉพาะสองหน้านี้ ออกทุกปีไม่มีปีไหนไม่ออก ตาลต้องทำให้ได้
นี่พี่ป้องถามจริงๆอะค่ะ จดเรียบร้อยขนาดนี้นี่จะไปประกวดคัดลายมือเหรอค่ะ
มีให้อ่านก็อ่านไปเถอะนา หืม
โอ้ยช่วยด้วย มันอ่านไม่ได้มันเยอะไป
ไม่ได้ลุกขึ้นมา งั้น พี่เตรียมนี่มาให้แล้ว ตาลจำแค่แผ่นเนี้ย ถ้าจำได้หมดนะ รับรองว่า ก็น่าจะเอาตัวรอดได้อยู่
ขอบคุณนะคะพี่ป้อง ตาลว่าแล้วพี่ป้องเดี๋ยวต้องทำเพื่อตาล เอางี้นะคะ ถ้าตาลได้ B บวกขึ้นไปเนี่ยนะ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าวเลย
มันจะคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มสิ
แต่ ตาลสัญญานะว่าตาลจะอ่าน case study ด้วย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาถามนะมาดูว่าจำได้ไหม
จำได้อยู่แล้ว โอ้ยนี่ย่อลงมาแล้วเหลือนิดเดียวเองง่ายขึ้นเยอะเลย เอ๊
ไม่ต้องหมดนะโอ๊ยตาล
ไหวไหมเนี่ย
แก้วต่อเลยต่อเลย
พอแล้ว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 ตาลพอแล้ว
อะไรอ่ะพี่ป้องกลัวเมาไง
ก็เราเมาแล้วเหมือนชาวบ้านเขาที่ไหนอ่ะ ค่อยๆกินสิ
นี่มันสอบเสร็จเลยนะเว้ยพี่ป้องอ่ะ
แกเมาลำบากพี่ป้องตลอดอ่ะ เอา
เห็นภาพแล้ววันนี้ รู้เลยจะเป็นไง
ทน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 จิบ
พอก่อนพักก่อนไหมเพิ่งกินไปเมื่อกี้เองอ่ะ จะกินกี่อย่างเนี่ยฮะ
เล่นกันดีกว่า อ้าวยกไหล่ค่ะยกไหล่ไหลมา ไหลมา ไหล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 ไม่ได้
ทำไมเต้นไม่เห็นเข้ากันเลย
ทำไมอ่ะมันต้องมีจังหวะในหัวใจไง พี่ป้องไม่เข้าใจยืน
ยืนเลยดีกว่า
มานี่ต้องมีสเต็ปเท้าด้วย
ลุกไป
ลุกขึ้นมาแล้วพี่ป้อง
ว่า
เร็ว
ผิวผิวผิว
เต้นดิ
นี่เต้นอยู่คนเดียวในร้านเนี่ย
เต้น ไหนคนอื่นเขาก็เต้นอะพี่ป้อง
โอเคโอเคโอเค
เต้น
โอ้โหเป็นปะเนี่ยพี่ป้อง
เต้นเบามากอ่ะ ไม่ไหว
ไหนเต้นแรงให้ดูดิ
หัว
โอ้ยโอ้ยเบาเบาเบาเดี๋ยวล้มขึ้นมาทำไงกลับบ้านเถอะ
แก้วสุดท้าย
ไม่พอแล้ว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 กลับบ้านกลับบ้าน
แก้วสุดท้ายแก้วสุดท้ายจริง
อันนี้เดียวนะแค่นั้นแค่นั้นพอ
ๆแย่
เพราะ ไปกลับบ้านต้องกลับแล้ว
กลับไม่ได้เพิ่งมาแค่แป๊บเดียว
ไปดีกว่ากลับบ้าน
ไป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 
ติดปะเนี่ย
เลย ไม่เมา
พอแล้วตาล
งั้นฉันกลับก่อนแล้วกันพี่ป้องดูมันด้วยนะ
ได้ได้แต่กลับได้นะ
โอ๊ยสบายเดี๋ยว แท็กซี่
จำทางได้เปล่า
เออ โอ๊ยสบายมากแกอย่าไปเมาใส่รถพี่ป้องแล้วกัน
บ้านเราบอกพี่ด้วยนะ
ถึงบ้านแล้วบอก
เรากลับถูกหรือเปล่า
ถูก
งั้นกลับ
ไม่กลับ
ได้แล้ว
สอบเสร็จแล้ว
โอ้ ตาลตาลอายเขาอายเขาตาล
เดี๋ยว อืม อืม ทำไมเช็ดแรงจังเลยอ่ะหน้าคนนะไม่ล้างรถ
ก็มันสมควรไหมล่ะหึใครให้กินหนักซะขนาดนี้
เรียนจบไหมนะ เรียน
แล้วเรื่องไปเรียนต่ออเมริกาว่าไง จะไปด้วยกันไหม
ไม่ไปอ่ะ ขี้เกียจไปสอบ พี่ป้องไม่ไปไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอกตาลพี่เตรียมทุกอย่างหมดแล้ว
อืม
อันนี้กินซะ
อะไรอ่ะ
น้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆ กินเร็ว
ไม่กิน
ตาไม่งอนพี่สิ ก็บอกแล้วไงให้ไปเรียนด้วยกัน หืม ให้อยู่ด้วยกันไง
เขาดีกับหนูมากนะคะ ถึงระหว่างเราสองคนเนี่ยมันจะมีความต่างหลายๆอย่าง ตอนนั้นหนูเองก็เอาแต่ใจ แต่เขาก็ยังพยายามเข้าใจหนูตลอด
สนับสนุนโดย เปาวินวอชลิควิดพลังเข้มชนะคราบเด็ดขาด
ไม่ไปนะ
ไม่ได้หรอก แป๊บเดียวเองนะเดี๋ยวเราคุยกันบ่อยๆไง
ไม่เอา อยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อนอ่ะ วันนี้เพื่อนมานอนห้องพี่
เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม เพราะความรัก มันไม่มีนิยาม ใครจะมองสองเรายังไงก็ตาม ไม่ได้สำคัญอะไร